Toyota Hilux Revo Cab 2.4 Entry Z Edition เกียร์ธรรมดาปี 2022 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถกระบะ cab เปิดได้สภาพสวยมากๆ มือแรกไมล์แท้วิ่ง 40,000 กิโลเองค่ะ เดิมๆเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยค่ะ สวยจัดสวยจริง ได้แอร์แบ็กคู่เกียร์ธรรมดา สะดวกสบายในการเข้าออกด้วย cab เปิดได้ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะนิ่มมากๆค่ะ สภาพดีสุดๆ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีเต็มเลยนะคะ ฟรีดาวน์ส่ง 7,000 บาท คนซื้อรายรับอยู่ที่ 14,000 บาทขึ้นไปค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ รถสวยตรงใจ ไมล์แท้ต้องที่เสน่ห์รถบ้านสาขา 2 ติดต่อเซลแอมเท่านั้นค่ะ